สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องไปหาเลาะอีกครั้งหนึ่งครับผม กับคลิปนี้นะครับไปหาเลาะ EP ที่ 113 แล้วนะครับ คลิปนี้ผมต้องแจ้งอย่างนี้นะครับ ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ออก เดินทางออกทริปไปที่ไหน ไกลๆนะครับ แล้วก็ เห็นช่วงนี้ก็ ว่างๆก็เลย ชวนลูกสาวนะครับว่าเราไปหาถ่ายทำคลิปแถวๆใกล้ๆบ้านดีไหม นึกขึ้นได้ว่าอ๋อมีที่ ร้อยเอ็ดนี้ก็มีที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยก็คือ หอโหวดที่นี่นะครับ แล้วก็ตรงที่หอโหวดนี้ก็มีสวนสมเด็จย่านะครับเป็นสวนสาธารณะที่ ชาวร้อยเอ็ดนะครับใช้พักผ่อนหย่อนใจในบรรยากาศยามเย็นๆแบบนี้นะครับสัก 4-5 โมงเย็นเนี่ยคนก็จะมาเดินเล่นออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายเดินเล่นขึ้นหอโหวดกัน ผมก็เลยขออนุญาตนะครับคลิปนี้จะพาไปชมบรรยากาศนะครับของ สวนสมเด็จย่านะครับสวนสาธารณะอยู่กลางบึงพลาญชัยแล้วก็ หอโหวดของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคลิปนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศของตอนเย็นๆนะครับที่ผู้คนออกกำลังกายแล้วก็เดินลงเดินเล่นนักเรียนนักศึกษาก็มาเดินเล่นในนี้กันเดี๋ยวไปชม บรรยากาศ ที่นี่พร้อมๆกันครับกับไปหาเลาะคลิปนี้ครับ
อนุสาวรีย์ รัฐธรรมนูญแห่งอาณาจักรสยาม เจ้าพ่อหลักเมือง ของเมืองร้อยเอ็ด ที่นี่มีศาลาน้ำกลางบึงด้วย ไปดูไหมอยากไปดูไหม
ไป
นี่ ตรงนี้เป็น ศาลากลางน้ำนะครับ ใช้คำยื่นออกมา
นี่คือบึงพลาญชัยนะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณกลางเมืองร้อยเอ็ด แล้วก็ถือเป็น สัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นเกาะแล้วก็มีบึงขนาดใหญ่อยู่มีเนื้อที่ 200,000 ตารางเมตรครับ เป็นบึงที่เกิดจากท่านพญาสุนทรเทพกิจจารักษ์นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดคนที่ 3 ได้นำชาวบ้านอยู่ 40,000 คนครับขุดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2469 นะครับเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ตกแต่ง สวนไม้ดอกขนาดใหญ่มีพันไม้ต่างๆ นานาพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ใช้ร่วมจัดพิธีงานมหรสพต่างๆนะครับ และภายในก็จะมีศาลหลักเมือง คู่บ้านคู่เมืองของชาวร้อยเอ็ดอยู่ที่นั่น มีพระพุทธรูปปางลีลาขนาดใหญ่อยู่กลางสวนต้นไม้นะครับ มีพานรัฐธรรมนูญ กลางเมืองพลาญชัย และเป็นสนามเด็กเล่นเพื่อออกกำลังกายนะครับ
เราไปเดินขึ้นบันไดโน่นดู
พ่อหนูไม่กล้าเล่นหนูกลัวเด็กน้อย พ่อหนูอาย
อย่าอายเลยลูกเอ้ยมาถึงขั้นนี้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่น
หน้าเหมือนพ่อเลย
สนามเด็กเล่นนะ
อายุ3 ถึง 12 ปี
สงวนเฉพาะ3 ถึง 12 ปีนะครับ เนี่ย ขึ้นมาดูข้างบนเนิน
พ่อหนูอายุ12เด้
เอาไปไปอยากเล่นเล่นไปเล่น
สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับที่ร้อยเอ็ดนี่ก็คือสวนสมเด็จเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 80 พรรษานะครับ เป็นลำดับที่ 3 ตั้งอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลในเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ นับได้ว่าอยู่ใจกลางเมืองเลยมีเนื้อที่ 123 ไร่ 3 งาน 15 ตารางวานะครับ ซึ่งสมเด็จ พระศรีนครินทรบรมราชชนนีพร้อมด้วยสมเด็จเจ้าฟ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จมา เป็นประธานเปิดสวนเมื่อวันที่ 21 มกราคม ปี พ.ศ. 2529 ครับ
นี่คือประตูเมืองสาเกตนครนะครับ คือเมืองร้อยเอ็ดอดีตชื่อเมืองสาเกตนคร ไปเดี๋ยวเราจะไป ขึ้นหอโหวดกันนะครับ บริเวณรอบๆนี้ก็เป็น สวนสาธารณะนะเป็นสวนสมเด็จ พระศรีนครินทร์ พระบรมราชชนนี ผู้คนก็มาเรื่อยๆนะ
หอโหวดหรือร้อยเอ็ดทาวเวอร์นะครับเป็นอาคารที่ถูกสร้างขึ้น เป็นลักษณะ รูปทรงสูงนะครับคล้ายๆกับเครื่องดนตรีอย่างหนึ่งของทางภาคอีสานซึ่งเรียกว่า โหวดนะครับ โหวดนี่สมัยโบราณก่อนเนี่ย คนอีสานเขาใช้เชือกผูกแล้วก็แกว่งให้มันหมุนผ่านความเร็วนะครับแล้วก็ลมมันจะผ่านโหวดแล้วทำให้เกิดเสียงเขาเรียกว่าแกว่งโหวดนะครับคนสมัยก่อนเขาแกว่ง เขาเรียกการละเล่นอย่างหนึ่งเวลาออกพรรษาหรืออะไรเงี้ยมีบุญงานเงี้ยก็จะมีการแกว่งโหวดแล้วก็มีการแข่งขันกัน โหวดใครเสียงดีอะไรประมาณนี้ต่อมาก็มีการพัฒนาเข้ามา ใช้เป็นเครื่องดนตรีประกอบ โดยการที่แบบ มี รูโหวดนะครับรูเสียงครับมีเทียบเสียงเป็นวงแล้วก็มีหลายชั้นขึ้นโหวดก็มีเป็น2แบบก็คือโหวดกลมก็แบบแผ่นก็มีนะ แบบแผ่นก็คือเป็นการประยุกต์ในยุคหลังต่อมาอีก ยุคแรกๆก็คือเป็นโหวดกลมลักษณะนี้แหละที่ใช้เป่าแต่ยุคหลังๆมาก็มีพวก นักดนตรีที่ เอาไปทำคล้ายๆกับของพวกอินเดียแดงใช้ครับเป็นโหวดเป่าด้วยไม้ไผ่กลุยไม้ไผ่ เป็นแผ่นยาวๆแล้วก็มีเสียงไล่ระดับเสียงด้วยความสั้นยาวของ ปล้องไม้ไผ่ที่ใช้ทำนะครับ แล้วก็หอโหวดนี่ก็ได้ถูกสร้างขึ้นนะครับในลักษณะคล้ายๆกันกับ เครื่องดนตรีอย่างหนึ่งนะครับของทางภาคอีสานนะครับ ซึ่งหอโหวดนั้นมีความสูง101เมตรเหมือนชื่อ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีความเตี้ยความสูงก็ประมาณตึก35ชั้นนะครับ ข้างบนก็เป็นจุดชมวิวซึ่งสามารถมองเห็น จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนี้ได้360องศาเลยคือมองรอบเลยแล้วก็มีกระจก มองเห็นวิวสวยๆทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะชั้นที่28ถึงชั้นที่34นะฮะ ส่วนชั้นที่35ด้านบนนั้นฮะก็มีพระพุทธมิ่งเมืองมงคลนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มี พื้นกระจกใสๆนะครับให้เราสามารถเดินเพื่อ มองลงมาจากด้านบนถึงด้านล่างชั้นที่34นะครับเพื่อทดลองความ การกลัวความสูงของคนด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชมพร้อมๆกันนะครับ
นี่คือจุดชมวิวของเมืองร้อยเอ็ดนะครับ อีกต่อครับ ทางนี้ก็เป็นบันไดขึ้นอีกนะครับ ข้างล่างมีเครื่องดื่มเดี๋ยวค่อยลงมาซื้อเราไปเดินข้างบนกัน มา ตรงนี้เป็นชั้นที่32ดูข้างบนนะ นี่ก็ชั้นที่32นะ
มาผูกแขนกับสายให้คนมาเอาอยู่
นี่ก็โอ้
ผูกกำหัวขอให้บุญทรงอยู่สู้เจ้าให้ซุ่มเย็น
ซุ้มประตูดอกไม้นะ
หายจากเว้นภัยหายสลายม่านให้มุ่งฟัง สุขสมหวังดังมโนนึกไว้ใจตั้งตองทำ พุทธองค์มาซอยคำ ทำสู่สน
นี่ก็เป็นวิว
ตั้งทำใจ ให้มีความสุขล้นเกินความในโลก
มานี่คือ บันไดขึ้นอีกนะครับ แล้วมีกระรอกดอน ในหลายๆรูปแบบนะแต่ละทำเครือไม้ไปสวยงามครับผมว่า โอ้ยนี่ตัวที่เป่าจะ นี่เป่าแคนครับมีฟ้อนนะ กรุณาเดินชิดขวาตามลูกศร นี่ครับเดินชิดขวาตามลูกศร โอ้ ตรงนี้ก็คือนิทรรศการ พระริยวงศา อาจารย์ ใช่ครับโอ้ตรงนี้เป็น โล่งนะครับนี่ไม่มีกระจกลมพัดเย็นสบายครับ นะ ลมพัดเย็นมาก
โอ้ย
เย็นสบายเลย เป็นจุดชมวิวนะครับชั้นนี้ ชั้นที่35ลมพัดเย็นเลยอะ น่านอนน่านอน แล้วเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้ก็จะมีสกายวอล์ก พื้นที่เป็นกระจกครับ อ๋อจะเข้ากระจกก็ให้เปลี่ยนรองเท้านะครับ เดี๋ยวนี่เขามี รองเท้าอย่างนี้ให้ใส่นะครับ เขาป้องกันทราย ป้องกันทรายมากัดกระจก นี่นะครับโอ้โห ได้เลยกลัวเลย พ่อยังกลัวเลย ไม่กลัวเลย ถ้ามองนี่วิวเลย ว้า ไม่เข้าดีกว่า โอ้รถเรา วัดโบ เออนั่นพระอะไรนะอะไรเนาะ วัดเหนือหรือวัดอะไรที่จำไม่ได้ จากชั้นนี้พูดตรงๆลมเย็นเลยครับเย็นสบายเย็นแบบธรรมชาติเย็นแบบลมอะ ปกติชั้นที่เราขึ้นจากลิฟต์มามันจะเย็นด้วยแอร์นะแต่นี่คือลมพัดตลอดเวลาเลยเย็นมาก เดี๋ยวผมพาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้าย ชั้นที่35นะครับ พุทธพิมานมงคล ชั้นนี้เป็นชั้นสุดท้ายนะครับ ต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ด้วย ชั้นนี้เป็นเหมือนโดมที่อยู่ตรงหัวสุดของ หอโหวดนะครับ เป็นส่วนโดม นี่ครับ ชั้นนี้เย็นโอ้โหคุณดู เป็นเหมือน สวงสวรรค์นะครับ ดูนะชั้นนี้เป็นชั้นที่ เป็นโดมนะครับโดมที่เรามองเห็นตรงหัวโหวดนะเป็นโดมสุดข้างบนสุด นี่นะครับ พระพุทธมิ่งเมืองมงคลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกราบพระก่อน นี่มองเห็น บึงพลาญชัยได้อย่างชัดเจนครับเห็นรูปร่างชัดเจนเลย เป็นเขตในเมืองเขาไม่อนุญาตให้เอาโดรนบินนะ ได้ดูภาพตรงนี้ก็เหมือนใช้โดรนบินตอนนี้เราจะลงไปชั้นที่29นะครับ ไปดูชั้นนี้เป็นชั้นที่เราเดินข้ามผ่านนะ ตอนเรามาเราก็จะขึ้นข้างบนก่อน เราไม่ได้ลงมาชั้นนี้นะ ภาพถ่ายนี่สวยนะครับผมแต่ภาพสวยๆชั้นที่30น่าจะเป็นชั้นที่เรามานะ ใช่ไหม ผมดูก่อนนะ ชั้นที่30อ่ะเดี๋ยวลงไปดูชั้น29เลยครับ ลงไปดูชั้น29เลย ห้องพักนี่ยืนฉี่แบบ ยืนฉี่แบบหันหลังให้วิวกระจกตรงนี้เลยนะ ยืนฉี่ แล้วเราก็ลงมาถึงจุด ทางออกของหอโหวตแล้วนะครับ นี่คือทางลงละเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ
สำหรับช่องไปหาเลาะคลิปนี้ผมขออนุญาตจบลงตรงนี้นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องผองเพื่อน FC ทุกท่านครับที่อุตส่าห์รับชมช่องไปหาเลาะด้วยกันมาตลอด ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปจะไปที่ไหนอย่างไรฝากติดตามช่องไปหาเลาะด้วยครับ สำหรับคลิปนี้จบตรงนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม